สวัสดีครับ เรามาดูเจ๊แต๋วกันครับ เจ๊แต๋ว เจ๊แต๋วเนี่ยงวดที่แล้วนี่ คิดอย่างเชียนเข้าไปที่21นะ21นี่ เน้นล่างเลย เศรษฐีพันล้านเราก็ไม่เข้างวดที่แล้ว อันนี้ก็เข้า21นี่ไม่เข้า ที่แล้ว ที่แล้วไอ้นี่ ไม่เข้านะ ข้างล่างก็ หลุด เนี่ย สอไรไทยนี่นะเข้าทุกงวดนะ ไปเข้าล่างอีกงวดที่แล้ว เข้าล่างมาหลายงวดแล้วนะ นาสีทองเลขเด่นก็เข้าอยู่ โอเคนะ นี่ล็อกล่าง งวดที่แล้วล็อกล่างเข้า เดี๋ยวมาดูงวดใหม่กัน นี่ครับ คิดอย่างเชียน เห็นนะ เด่น5 8เด่น5 8แต่นี่ มันเล่น3ได้ไงเนี่ย8เน้นตัวนี้เลยถ้างั้นอ่ะ คิดอย่างเชียน งวดวันที่2 มกรา เศรษฐีพันล้าน 369 นักสู้นักวิ่งเด่น5เนาะบน เลขท้าย2ตัว2เลขท้าย2ตัวงวดที่แล้ว ให้ไปที่5ไม่เข้า ตะวันทอง3ตัวชุดเดียว สวยไหม วันที่แล้ววันทองได้นะวันทองเข้า วันทองเข้า12ไป โอเค มาดูหน้านี้กัน นี่คุณเห็น อะไร คุณเห็น2เน้นไว้ที่บนนะ เน้นดับบน บนเศรษฐีวงเดือน เน้นบนนะ9นี่นะ เจ๊หวย รวย งวดที่แล้วเข้านะครับ นี่งวดที่แล้ว21ตรงๆด้วย คู่เงินล่าง คู่เงินล่าง เม็ดเดียว268ชุดเดียวมั่นใจบน5อาจารย์ดัง จุดอาจารย์ดังนี่งวดที่แล้วเข้าไปที่6นะ วิ่ง6แต่วิ่งล่างเนี่ยไปออกบนหมด ทั้ง6ทั้ง3เลย วันนี้เน้นนี้ 72 โอ้ เลขที่72รวยแน่นอน ยกทิพย์ แจ็คพอต อั่งเปา อั่งเปาก็เน้นตัวนี้เลย เนี่ย ตาม6มา1ตัว ตาม6มา1ตัว ดึงเด่น6เนาะ สอลายไทย ล็อกล่าง9งวดที่แล้วเข้าล็อก วันนี้มี9หน้าสีทอง 2 มคบนล่าง วงจรตัวเกิด 3 4 5 นะ เน้นตรงนี้เลยนะจ๊ะ นั่นนี่ เน้นเน้น โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามทุกคนนะครับ สวัสดีครับ